เอาลงพาย ขอบคุณเรือชักลากนะครับรบกวนไปลากเรือเรือแพเมืองฟ้าขึ้นไปเก็บหน่อยนะครับ เอานิ่งแล้วครับคู่ชิงชนะเลิศ เรือยาวห้าสิบห้าใบพาย เที่ยวที่สองเที่ยวกับสายน้ำครับประจำปีสองพันห้าร้อย หกสิบแปดครับองค์การบริหารออกมาแล้วจ้า
มาแล้วจ้า
กรรมการตีถุงขึ้นฟ้าเทวดาก้นฉลุงเหือกำลังจะพุ่งออกจากหล่อปอยลองนี้รอบชิงชนะเลิศรองที่สองในนามของเหือภายในจังหวัดหนองคายรุ่งสุริยาอยู่แล้ววางพอเหมือนครับเจ้าแม่บัวลอยเหืองามบ้านพลสาอยู่แล้วฟังตอนนี้บนเบียดเจ็ดสีเริ่มเข้าเกียร์หนึ่งดึงเกียร์สองสองเกียร์สามตามเกียร์สี่พี่เกียร์ห้าเข้ามาเกียร์หกตกเกียร์เจ็ดเกียร์แปดเจ็ดเกียร์เก้าเข้ามาเกียร์สุดท้ายมาเบิ่งว่าไผ่ไผ่จะเข้าเส้นใสก่อนกัน
เอ อเราไว้ไม่รู้ใครเป็นใครไม่รู้ใครเป็นใครขณะนี้ขณะนี้เจ้าแม่บัวลอยอยู่ร่องน้ำสีแดงดูซิว่าจะสามารถปิดกล่องเลือกเก่งได้หรือไม่ได้ขณะนี้คำตอบอยู่ที่กับไอ้หนุ่มติ๊งนางลุงสุริยะเอมพีขณะนี้รู้เลยยังสูสียังเหมือนกันยังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้ใครอยู่ใครไปเหลื่อมล้ำน้ำหน้ามาเล็กน้อยถึงกันต้องยกใครเขาละไอ้หนุ่มติ๊งนางลุงสุริยะลุงสุริยะเอเบอยู่ร่องน้ำสีน้ำมันขณะนี้ขณะนี้นำมาประมาณหนึ่งคนละนำนำมาเจ้าแม่บัวลอยเจ้าแม่บัวลอยจะสามารถปิดกล่องเลือกเก่งหรือไม่หรือว่าไอ้หนุ่มติ๊งนางลุงสุริยะจะทำให้มีน้ำสามนะจ๊ะ
เอาแล้วครับถ้าพายมาแบบนี้ถึงจะแพ้ฟาวในเที่ยวที่ผ่านมาแต่ว่าเที่ยวนี้เรือดีลุงสุริยาเอหมอผีบอกว่าขอตัดสินเที่ยวที่สามค่อยๆกระชากไปไปแรงแซงหนีเจ้าแม่บัวลอยแบบชนิดที่ว่าสู้ไม่ได้ ค่อยๆเปิดใบพายแรงแซงหนี
ครับ
นะครับลุงสุริยา
นี่นะหนี
เอหมอผี
ไอ้
ค่อยๆ กระชากใบพายแรง
ซาก พายไหล ไหลเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับขอบคุณฝีพายทั้งสองลำครับเรียนเชิญผู้จัดการเรือ นะครับมาจับฉลากล่องน้ำเที่ยวสามครับแล้วก็เรือชักลากครับเรือชักลากนะครับช่วยลากเรือทั้งคู่นะครับขึ้นไปพายน้ำสามขอบคุณครับ นะครับผู้จัดการเรือนะครับผู้จัดการเรือมามาจับฉลากสายน้ำด้วยนะครับผู้จัดการเรือครับ ครับเที่ยวชิงชนะเลิศ ล่องน้ำแดงเจ้าแม่บัวลอย ล่องน้ำน้ำเงินลุงสุริยาเอหมอผี กรรมการตัดสินในเรือในล่องน้ำน้ำเงินลุงสุริยาเอ
น้ำเงิน
หมอผีเป็นเรือชนะครับเที่ยวที่สองเนี่ยเชิญผู้จัดการเรือจับฉลากเวลานี้เชิญครับ
หมอผี ครับ ทำให้